เปิดเรื่องมาเราก็จะมาอยู่กับพี่น้องคู่หนึ่ง ซึ่งฝั่งพี่นี่กำลังจะออกจากบ้านแล้ว แต่ฝั่งน้องก็ยั้งเอาไว้ก่อน เพราะมีเรื่องอยากคุยด้วย และน้องเขาก็ยื่นใบอนุญาตการทำงานพาร์ทไทม์ให้พี่ชายดู พี่ชายเขาก็ถามนะว่าอยากทำงานพาร์ทไทม์ไปทำไม ที่บ้านเราก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไร น้องเขาก็ตอบได้แต่ว่าแค่อยากช่วยพี่บ้างก็เท่านั้น พี่เขาก็สวนไปว่าแค่น้องมีความสุขและคอยต้อนรับพี่กลับบ้าน แค่นี้ก็ช่วยพี่ได้เยอะแล้วแหละน้องทำให้น้องสาวเขาก็ยอมแพ้ไป ส่วนคุณพี่ก็ต้องรีบออกไปทำงาน หลังจากที่คุณพี่เขาออกไปแล้ว น้องเขาก็เปิดมือถือดูรูปถ่ายของเธอและพี่ชาย แล้วก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ย้อนอดีตกลับไปในตอนที่คุณน้องสาวเจอคุณพี่ชายเป็นครั้งแรก เหมือนว่าคุณพี่ชายเขาจะมาจากที่อื่นนะ ไม่ใช่พี่น้องจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเด็กกำพร้าโดนรับเลี้ยงหรืออะไรยังไง แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ดูจะต้อนรับคุณพี่ชายเป็นอย่างดี แล้วก็มีคุณน้องสาวตัวเล็กมารอต้อนรับด้วยอีกคน กลายเป็นครอบครัวน่ารักแสนอบอุ่น แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างจนทำให้คุณพ่อและคุณแม่เสียชีวิต น่าจะโดนรถชนแหละครับ เพราะคุณพี่ชายเขาก็มีรอยแผลบาดเจ็บมา น่าจะนั่งรถไปด้วยกัน แล้วเกิดอุบัติเหตุ แต่คุณน้องสาวและคุณพี่ชายรอดมาได้ ทำให้ก็เหลือกันเพียงแค่สองคน โดยฝั่งคุณพี่ชายก็พยายามเป็นอย่างหนัก เพื่อหาทางมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วก็ยังคอยดูแลน้องสาวของเขาที่กำลังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนพวกเขาสองพี่น้องก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคและมีชีวิตที่ดีได้ในปัจจุบัน เรียกได้ว่าคุณน้องสาวมองคุณพี่ชายเปรียบเสมือนกับแรงผลักดันในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้สายแล้ว น้องเขาก็เลยต้องรีบไปโรงเรียนให้ทันเวลา พอตกเย็นน้องเขาก็กลับมาบ้านพร้อมกับข้าวของต่างๆที่ซื้อมา กลับมาบ้านแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านปัดกวาดเช็ดถู พอเสร็จแล้วก็มาทำอาหารรอคุณพี่ชายกลับบ้าน ผ่านไปไม่นานคุณพี่ชายเขาก็กลับมาถึงบ้านแล้ว น้องเขานี่รีบไปแต่งตัวให้ดูดีเพื่อต้อนรับคุณพี่ชายกันเลยทีเดียว มันเป็นมารยาท เออ จะไปออกต้อนรับใครมันก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยจริงไหม จะออกไปแบบผมยุ่งๆชุดเขินๆนี่มันไม่ได้ ที่ญี่ปุ่นเขาไม่ชอบ ซึ่งพอน้องเขาแต่งตัวอะไรเสร็จก็ต้อนรับคุณพี่ชายกลับบ้านเป็นปกติ ส่วนคุณพี่ชายก็ยังคงร่าเริงตามปกติ จากนั้นสองพี่น้องก็กินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข เป็นชีวิตที่เรียบง่ายจริงๆ หลังจากกินข้าวเสร็จก็แปรงฟันเตรียมตัวเข้านอน แต่วันนี้ไม่รู้มันเป็นอะไร น้องเขานอนไม่หลับก็เลยแบบ เฮ้อ ขอยืดเส้นยืดสายหน่อยละกัน เอ่อ ปกติครับ เวลาผมนอนไม่หลับ ผมก็ชอบยืดเส้นยืดสายตรงที่นอนนั่นแหละครับ มันช่วยได้เยอะเลยนะ ลองไปทำกันดู ซึ่งระหว่างที่น้องเขากำลังยืดเส้นยืดสายอยู่นั้น น้องเขาก็มองรูปพี่ไปด้วย แล้วก็คิดในใจว่าพี่ชายเนี่ย หน้าตาดีเนาะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งกว่าผู้หญิงทั่วไปอีก อืม พี่ชายเขามีเคล็ดลับอะไรกันนะ แต่ดูเหมือนว่าน้องเขาจะยืดเส้นยืดสายเพลินไปหน่อย เล่นเอาซับปวดฉี่เลย จึงจำเป็นต้องเดินไปที่ห้องน้ำ ซึ่งพอน้องเขาทำธุระแล้วก็ล้างมืออะไรเสร็จ น้องเขาก็ว่าจะเดินกลับห้องไปนอนตามปกติ แต่ระหว่างทางน้องเขาดันไปเห็นว่าห้องพี่ชายมันปิดประตูไม่สนิท แล้วก็มีเสียงอะไรไม่รู้แปลกๆดังออกมาจากห้อง พอน้องเขาส่องเข้าไปเท่านั้นแหละ น้องเขาถึงกับตกตะลึงตึงๆ พวกคุณพี่ชายกำลังฝึกท่าโยคะสุดโหดบนเตียง ไม่ว่าจะท่าจักรพรรดิลอกคราบ มังกรเหินเวหา พญางูผงาดเรียกได้ว่าแต่ละท่านี้อย่างโหดคุณน้องเขาถึงกับประทับใจซาบซึ้งน้ำตาไหลในความเก่งกาจของคุณพี่ชายระดับที่มันคันจนทนไม่ไหวต้องไปหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อถ่ายฉากสุดแสนประทับใจจนไม่ได้ดูเลยว่ามือถือเครื่องจะเต็มแล้วน้องแต่ความสวยงามจากท่วงท่าโยคะของคุณพี่ชายมันก็ได้สะกดจิตใจของคุณน้องสาวจนเธอไม่อาจละสายตาไปได้ หูของโคตรดี ซึ่งทันทีที่คุณพี่ชายเล่นโยคะเสร็จเขาก็หลับไปแต่คุณน้องสาวรู้สึกเป็นห่วงเห็นว่าคุณพี่ชายเล่นท่ายากแบบนั้นอาจจะฝืนร่างกายตัวเองเกินไปเลยเข้าไป เอ่อ ตรวจดูครับ ซึ่งคุณน้องสาวก็กำลังตรวจมันมือเลยแต่มือถือเจ้ากรรมมันดันแจ้งเตือนอะไรมาไม่รู้ทำให้เสียงมือถือมันก็ไปปลุกคุณพี่ชายมองมาที่น้องสาวแบบหน้าเวอร์ๆไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณพี่ชายเขาตกใจอะไรไม่รู้ไม่รู้ แต่น้องสาวเขาก็ทำตัวปกตินะเออมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกๆใช่ไหมล่ะครับแล้วน้องเขาก็ไปหยิบทิชชู่มาเอาไว้เช็ดเหงื่อไงเออตอนนี้คุณพี่ชายเขาเหงื่อท่วมเลยจากการเล่นโยคะน้องเขาก็เช็ดให้คุณพี่ชายเขาสักหน่อยเดี๋ยวมันเลอะที่นอนแต่ระหว่างนั้นเองน้องเขาก็ได้บังเอิญไปทำมือถือของคุณพี่ชายตกพื้นก็เลยไปหยิบขึ้นมาให้พร้อมถามว่ามันไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมพี่ชายเขาก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะพร้อมเปิดจอให้ดูเลยว่ามันก็ทำงานปกติดีแถมเปิดจอมามันก็เป็นภาพของเขากับคุณน้องสาวด้วยซึ่งคุณน้องสาวเขาก็ไม่ได้คิดมากอะไรก็เลยว่าจะเดินออกจากห้องไปละแต่อยู่ดีๆน้องเขาก็แบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมคุณพี่ชายเขาเปิดรูปเราตอนกำลังเล่นโยคะวะ หรือหรือว่า พี่เขาเห็นเราเป็นแรงผลักดันในการเล่นโยคะหรือเนี่ย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คุณน้องสาวมองพี่ชายเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตส่วนคุณพี่ชายก็มองคุณน้องสาวเป็นแรงผลักดันในการออกกำลังกายน้องสาวนี่ถึงกับดีใจนี่คุณพี่ชายให้ความสำคัญกับเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันนี้ก็ปกติดีนะครับคือเวลาเราไปเข้ายิมเราก็จะเห็นพวกพี่ๆที่เขามีร่างกายที่สวยงามเราก็จะเอาพวกเขามาเป็นแรงผลักดันในการออกกำลังกายเช่นกันใครเคยเข้ายิมจะเข้าใจดีเลยแหละครับ ว่าแต่คุณน้องสาวเขามีอะไรที่ไปเป็นแรงผลักดันให้คุณพี่ชายวะเอาเป็นว่าคุณน้องสาวก็ดีใจแหละที่พี่ชายมองเธอแบบนั้นน้องเขาก็เลยมีแรงฮึดอยากช่วยคุณพี่ชายเต็มที่น้องเขาก็เข้าไปถามว่าคุณพี่ชายได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือยังออกกำลังกายเสร็จแล้วมันต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะเออมามาเดี๋ยวหนูช่วย เอาละนอนลง แล้วก็ยกขาขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าท่านี้มันแปลกๆนะน้องเฮ้ยแปลกอะไร ท่านี้แหละที่เขาทำกันนะมันช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดีเลยนะคุณพี่ชายเขาก็ไม่อยากขัดอ่ะนะก็เลยปล่อยน้องเขาทำไปจนเสร็จเลย เช้าวันต่อมาคุณน้องสาวก็ได้มาปลุกคุณพี่ชายตามปกติพอคุณพี่ชายเจอหน้าน้องสาวเขาก็ดูเขินๆนะแบบผู้ชายเล่นโยคะเนี่ยมันดูไม่แบนเลยเนาะน้องว่าไหมน้องเขาก็สวนไปโอ้ยอย่าคิดมากนะพี่การออกกำลังกายมันไม่มีแบ่งเพศหรอกนะพี่จะเล่นท่าแมวมันก็ไม่มีใครว่าพี่เป็นตุ๊ดหรอกมีแต่พวกหุ่นไม่ดีแล้วเหยียดคนออกกำลังกายเท่านั้นแหละพอน้องพูดแบบนั้นพี่เขาก็สบายใจและทั้งสองพี่น้องก็ได้กินข้าวด้วยกันและก็บอกลากันตามปกติซึ่งช่วงกลางวันคุณพี่ชายเขาก็ไปเรียนส่วนช่วงกลางคืนคุณพี่ชายเขาก็ไปทำงานเรียกได้ว่าคุณพี่ชายเขาทำงานอย่างหนักเพื่อชีวิตที่ดีของเขาและน้องสาวทางฝั่งคุณน้องสาวก็ตั้งหน้าตั้งตารอคุณพี่ชายกลับบ้านถึงแม้พวกเขาจะยากจนขนาดกระโปรงก็หาได้แต่แบบสั้นๆอือเห็นแล้วน่าสงสารถึงกระนั้นน้องสาวเขาก็มีความสุขดีและเมื่อพี่เขากลับมาถึงบ้านน้องเขาก็รอต้อนรับด้วยความสดใสคุณพี่ชายเห็นน้องสาวออกมาต้อนรับแบบนี้ก็ดีใจพร้อมถามว่ามีอะไรให้กินไหมน้องเขาก็เลยเตรียมจะไปตักอาหารมาให้ละระหว่างนั้นคุณพี่ชายก็แบบเฮ้ย มีอะไรติดขาน้องด้วยอะมามาเดี๋ยวพี่เอาออกให้นะหูมามาเดี๋ยวหนูนวดตอบแทนนะ ว้ามือพี่เย็นจัง ไปทำงานข้างนอกตอนกลางคืนแบบนี้คงจะหนาวมากเลยสินะ มามาเดี๋ยวหนูนวดมือให้มือพี่จะได้อุ่นๆนะอ้าวบีบ ปล่อย บีบ ปล่อย อุ๊ยสงสัยหนูจะนวดเพลินไปหน่อยมือพี่เลยร้อนจัดจนเหงื่อมือแตกเลยสินะคะ หู นวดมือให้พี่สนุกจัง ซึ่งสงสัยน้องเขากำลังมันมือเลยพาคุณพี่ชายมานวดเอวต่อ นี่นะพี่นวดเอวมันต้องทำอย่างนี้นะพี่เองก็ต้องทำบ้างนะเพราะพี่ทั้งเรียนทั้งทำงานคงจะใช้งานเอวหนักเลยดังนั้นต้องนวดเพื่อผ่อนคลายเอวบ้าง อุ๊ยสงสัยหนูจะนวดเอวมันมือไปหน่อยเหงื่อหนูแตกเลยขอโทษนะถ้าเหงื่อหนูมันเลอะโดนหน้าพี่อ่ะเอาละการนวดเอวก็จบแต่เพียงเท่านี้และหนูจะส่งวิดีโอแนะนำการนวดเอวให้พี่นะทำตามด้วยล่ะแหมช่างเป็นครอบครัวที่รักสุขภาพจริงๆซึ่งพอสองพี่น้องกินข้าวอาบน้ำอะไรกันเสร็จต่างฝ่ายก็แยกย้ายไปทำธุระของตัวเองซึ่งฝั่งพี่ก็ยังคงขยันตั้งใจเรียนส่วนฝั่งคุณน้องก็ใกล้จะเข้านอนละแต่ก่อนที่จะนอนน้องเขาก็ได้ส่งคลิปการนวดเอวของตัวเองให้พี่ชายดูทำให้ในคืนนั้นคุณพี่ชายก็ได้ทำการนวดเอวตามคลิปของคุณน้องสาวจนเสร็จเลยสุขภาพดีกันทั่วหน้าเลยทีเดียวลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ วันเวลาผ่านไปคุณน้องสาวก็ยังคงมารอต้อนรับคุณพี่ชายตามปกติซึ่งวันนี้น้องเขาก็เตรียมชุดพละมาด้วยเอออันนี้น้องเขาเพิ่งจะไปซื้อชุดพละมาพอดีตัวเองกับคุณพี่ชายชอบออกกำลังกายด้วยชุดนอนกันตลอดเลยซึ่งมันไม่เหมาะนะน้องเขาก็เลยตัดสินใจซื้อชุดพละมาแล้วก็ว่าจะใส่อวดพี่ชายสักหน่อยเพื่อเป็นการทดลองใช้ก่อนใช้งานจริงซึ่งพอพี่ชายมาถึงน้องเขาก็ถอดให้ดูเลยนี่พี่ชายชุดพละหนูสวยไหมหนูซื้อมาเผื่อพี่ด้วยนะจะได้ออกกำลังกายได้สบายๆเดี๋ยวหนูออกให้ดูเป็นตัวอย่างเลยเนี่ยซึ่งพอน้องเขาออกกำลังกายให้พี่ชายดูไปสักพักจนเหงื่อมันท่วมชุดพละน้องเท่านั้นแหละ อ้าพี่ชายช่วยด้วย ชุดมันรัด โอ้ย สงสัยน้องเขาคงจะเลือกซื้อชุดที่มันราคาถูกสุด และมันได้ไซส์เล็กมานะครับ คือเวลาเสื้อผ้ามันเปียกมันก็หดเล็กลงเป็นธรรมดา แล้วยิ่งชุดเล็กไม่เหมาะกับตัวเอง มันยิ่งรัดเข้าไปใหญ่ ดังนั้นถ้าจะเลือกซื้อชุดมาใส่ออกกำลังกาย ต้องเลือกขนาดให้เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะครับ แหม ฝากสาระให้คนดูไปหนึ่งที ตื่นเช้ามาคุณน้องสาวก็ทักทายพี่ชายตามปกติ แถมน้องยังมีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วย นี่พี่ หนูเพิ่งไปดูคลิปตลกมา อันที่เขาชักกระเยอะกันน่ะ โคตรฮาเลยค่ะ หนูดูแล้วขำจนท้องแข็งเลย พี่ต้องไปหาดูบ้างนะ โอ้โหโอ้โหฮาจริงๆ ฮาคลื้นฮาคลื้น แหม ช่างเป็นน้องสาวที่ร่าเริงจังเลยนะครับ พอตกเย็น คุณน้องสาวก็ยังคงมารอต้อนรับคุณพี่ชายตามเดิม แต่ในวันนี้พอคุณพี่ชายมาถึงบ้านเท่านั้นแหละ อุ๊ย ลื่น พื้นมันลื่น ระวังด้วยนะคะพี่ชาย เดี๋ยวลื่นล้ม พอดีหนูถือพื้นเปียกไปหน่อยวันนี้ เห็นแบบนั้นคุณพี่ชายเขาก็รีบไปพยุงตัวน้องสาวด้วยความเป็นห่วง ซึ่งพอน้องเขาลุกได้แล้วก็ว่าจะไปซักผ้าสักหน่อย แต่สงสัยน้องเขาจะเจ็บมาก หน้าตานี่เพี้ยนไปเลย แถมขาก็สั่นพับๆจนพี่ชายเขาเป็นห่วง ขอพี่ดูแผลชัดๆได้ไหมจ๊ะ พอดีพี่เป็นห่วงอ่ะ น้องเขาก็ไม่ว่าอะไร อยากดูเหรอคะ อ่ะ ก็ได้ ซึ่งพอคุณพี่ชายจะเข้าไปดูแผลให้น้องสาวสักหน่อย ด้วยความเป็นห่วง แต่อยู่ดีๆพี่เขาก็ อุ้ย ลื่น พื้นน่าจะเปียกจัดนะครับ ลื่นรัวๆ น้องสาวก็รีบเข้ามาดูเลย เนี่ย หนูบอกแล้วให้ระวัง เห็นไหม ลื่นล้มไปด้วยอีกคนเลยเนี่ย เฮ้อ อ่ะ จะดูแผลหนูใช่ไหมล่ะ เนี่ย มันก็แผลถลอกที่ขาเล็กๆน้อยๆเอง แค่เอาพลาสเตอร์มาปิดแผลเดี๋ยวมันก็หายแล้ว ทำเป็นตื่นตูมไปได้ แต่น้องเขาพูดได้ไม่ทันไร อุ้ย หนูลื่นอีกแล้ว โอ้ย กูว่าพวกมึงรีบเช็ดพื้นให้แห้งเถอะ ถ้ามันจะลื่นกันขนาดนี้ ซึ่งพอเห็นว่าน้องล้ม คุณพี่ชายก็รีบคลานไปดูด้วยความเป็นห่วง น้องพี่เป็นอะไรไหม ล้มสองรอบแล้วเนี่ย สรุปว่าน้องเขาก็หัวน็อกพื้นสลบไป ตานี่ลอยเลยเชียว แล้วเรื่องราวของสองพี่น้องต่างสายเลือดที่ทั้งอบอุ่นและวุ่นวาย ฮะ มันมันมันไม่ได้สลบเหรอ มันมันมันต่อเหรอ อืม ไม่นะ มันสลบแหละครับ แล้วมันก็จบเลยนะครับ แล้วเรื่องราวของสองพี่น้องต่างสายเลือดที่ทั้งอบอุ่นและวุ่นวายก็ได้จบลงไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ เออ มันสลบเลย อาจจะยังมีตอนต่อไป เพราะหน้าท้ายสุดเขียนว่า to be continue หรือก็คือโปรดติดตามตอนต่อไป ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอให้คนวาดเขาวาดเสร็จก่อนอะนะ แล้วถ้าตอนต่อไปออกมาเมื่อไหร่ ผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแน่นอนนะ มันสลบเลย ไม่มีต่อ ไม่มีต่อ เออ มีต่ออะไร แล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างนะครับ และถ้าหากว่าคุณถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้า ส่วนวิดีโอนี้ก็ต้องขอ บ๊ายบายครับ